อีกครั้ง
ไอ้คามันกลับมาทางไงเนี่ย
หายหัวไปไหนวะ
ไอ้คา
บ้านมีแค่นี้ ไปแอบที่ไหนก็ไม่รู้ ให้เจอโตแล้วมึง ไอ้ควาย มึงหลงทำไมอ่ะ
ฮะ
เอามาคุยกูสิ
กลัวผีหลอก
ไม่ต้องกลัว อีกครั้งวิ่งผ่านแบบนี้หรือเปล่า
ไม่เห็นเลย
เฮ้ย บ้านก็มีอยู่แค่นี้มึงก็ไม่เห็นได้ยังไง
ไม่เห็นนะ
แน่ใจนะ ถ้าหลอกกูจับได้กูฟันหัวเลยนะ
ไม่มีใครผ่านมาทางนี้ทั้งนั้นนั่นแหละ
ไม่มีแน่
ไม่มี
ไอ้คอนอยู่ไหน
ไอ้พอร์ต
ไอ้ เสียงอะไรวะ
ฮะ
เสียงอะไร
เครื่องบิน
ไม่ใช่เสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเมื่อกี้
ไม่มันช็อต
ไอ้คอนนะ
อะ
ไอ้คอนอยู่ไหน
ไม่รู้หาเอาเอง
มึงบอกมาจะไวกว่าไหม อยู่ไหน
หาเอาเอง
มึงนี่นะบ้าจริงไอ้คอน ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ตบมันผายผายลม
เฮ้ย ประสบแม่อยู่นี่อ่ะ ประสบใครอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย ไอ้คอน ไอ้คอนมึงทำอะไรแม่กู ไอ้คอน มึงจะบอกนะว่ามึงเนี่ย
ถามลูกพ่อ
โอ้ยกูมาแล้วหีบยอดหน้าเลยมึง คำไหนลูกกูลูกมึงที่ไหนแล้วโอ้เหงื่อพากเลยเหงื่อ ไอ้จังไร
พ่อไม่ได้จังไร
มึงอะไรอ่ะ
พ่ออเป
มันก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนคนละโยก
มึงทำได้ยังไงแม่กูตายแล้วเนี่ยมึงทำได้ยังไง
ถามไม่ได้พ่อทำยังไง
มึงทำได้ยังไงอ่ะ
ไอ้หนูขออีกเพลงลูก
ทำไมร้องไม่ต้องร้องแล้ว
โอ้แล้วถีบก็ถีบไปขอทีแล้วแทงไส้แตกเลย นี่นะ มึงเก็บศพแม่กูเลยนะ
ไม่เอา
เก็บศพแม่ไปวัดก่อน
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
อย่าเพิ่งเผา
กูจะเผาแม่กูแล้ว
ยังใช้ได้
โอ้โหมึงนี่นะ
ยังเอาไปให้เขาบริจาค
ไม่ต้องเก็บศพแม่กูกูกลับมาเคลียร์ด้วย
ได้
กูตั้งไข้ค้างก่อน
แล้วมือ
ไอ้ควายเก็บศพ
คอยเก็บศพหน่อย
ส่วนเจ้าครามไม่เลิกครับ เป็นความแค้นน้องให้กับน้ำค้าง
เอา เฮ้ เอา เฮ้
น้ำค้างพยายามหนีเจ้าครามผู้เป็นพี่
ค้าง ไม่กลัวแล้วพี่ มึงอย่าหนีนะ มึงตายซะอีกน้องชั่ว แล้วเร็ว
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนวันนี้